สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวนะคะ ปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านขนมและเบเกอรี่ แล้วก็เป็นคุณครูสอนทำขนมด้วยค่ะ แพรวคิดว่ามันก็เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่อยากมีดวงตาที่โตสวย มันก็จะทำให้หน้าเราดูสดใสขึ้น แล้วก็การใช้ชีวิตในประจำวันของเราค่ะ มันก็จะง่ายขึ้น แค่ทาแป้งบางๆ ทาปากบางๆ ก็ออกไปช้อปปิ้งสวยๆได้แล้วค่ะ ก็คือจริงๆแล้วก่อนที่จะทำเนี่ยค่ะ แพรวก็มีการหาข้อมูลดูรีวิวนะคะ เยอะแยะมากมายเลย จนมาเจอว่าที่เนี่ยค่ะ มีคุณหมอที่เก่งมากๆ ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ
สามารถ
หลังจากที่ทำวันแรกเลยก็ไม่บวม แพรวก็สามารถไปสอนได้นะคะ ทันทีเลยในวันรุ่งขึ้น แผลก็ไม่เจ็บเลยค่ะ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็แต่งหน้าสวยๆ ใช้ชีวิตแบบสวยๆ ปกติได้เลยค่ะ ก็ประทับใจมากนะคะ ถ้าให้คะแนนที่ Iconic Clinic นะคะ ก็ให้ 10 คะแนนเต็มไปเลยค่ะ